สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ In History ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคือคลิปตอนต่อซึ่งแยกเป็นอาจจะเรียกว่าตอนแยกก็ได้ นะครับตอนแยกจากราชตอนที่แล้วก็คือราชวงศ์โฮเอินไซเลอร์ซึ่งผมพูดถึงราชวงศ์เยอรมนีแน่นอนครับสิ่งหนึ่งที่ทุกคนสนใจขึ้นมาและเชื่อว่าจะต้องสนใจนั่นก็คือว่าด้วยประเทศที่มีชื่อว่าปรัสเซียหรือราชอาณาจักรปรัสเซียครับเพราะนี่คือประเทศในกลุ่มเยอรมันซึ่งกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการรวมชาติเยอรมันในเวลาต่อมาและนี่คือตอนที่ว่าด้วยเรื่องราวของปรัสเซียนั่นเองครับ ประเทศปรัสเซียนะครับเกิดจากดินแดน2ส่วนด้วยกันคือปรัสเซียและบรันเดนบวร์กซึ่งดินแดน2ส่วนนี้นะครับไม่มีพื้นที่ติดกันและถือว่าเป็นคนละส่วนกันนะครับโดยบรันเดนบวร์กเนี่ยเป็นส่วนข้างซ้ายนะครับซึ่งอยู่ในอาณาจักรเยอรมนีมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยพระเจ้าออตโตมหาราช ส่วนปรัสเซียเนี่ยนะครับเป็นดินแดนฝั่งขวาซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ในดินแดนเยอรมนีด้วยซ้ำนะครับแต่ค่อนข้างจะไปอยู่ในลิทัวเนียแล้วก็รัสเซียแต่สุดท้ายแล้วนะครับ2ดินแดนส่วนนี้ตกเป็นสมบัติของตระกูลโฮเอินซอยเลอร์ครับ แต่เดิมเนี่ยนะครับตระกูลโฮเอินซอยเลอร์เป็นตระกูลขุนนางระดับสูงในพื้นที่เรียกว่าชวาเบียหรือสวาเบียนะครับแต่ว่าก็สั่งสมอำนาจบารมีจนในที่สุดก็ได้เป็น Prince Elector หรือว่าผู้คัดเลือกแห่งบรันเดนบวร์กแล้วก็ย้ายถิ่นฐานจากสวาเบียทางตอนเหนือลงมาสู่ดินแดนที่เรียกว่าบรันเดนบวร์กในปี 1411 ส่วนปรัสเซียเนี่ยนะครับได้มาที่หลังนะครับเพราะว่าเดิมดินแดนแถบนี้อยู่ภายใต้การดูแลของอัศวินทิวทอนิกนะครับแล้วก็มีเมืองสำคัญอย่าง เคอนิชแบกแล้วก็ดานซิกนะครับซึ่งเป็นเมืองติดทะเลแล้วก็สร้างรายได้มหาศาลทางการค้าแล้วก็ตระกูลโฮเออร์ไซเลอร์เองก็เห็นผลประโยชน์ตรงตัวนี้เพราะฉะนั้นเขาจึงปรารถนาที่จะครอบครองตำแหน่ง Grand Master แห่งทิวทอนิก แล้ววันนั้นก็มาถึงครับเมื่อสมาชิกของตระกูลคนหนึ่งก็คืออันบันไปแต่งงานกับลูกสาวกษัตริย์โปแลนด์นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยกษัตริย์โปแลนด์ไปคู่ครอบครองตำแหน่ง Grand Master แห่งทิวทอนิก ทำให้ตระกูลโฮเอินไซเลอร์นะครับมีความชอบธรรมเพียงพอและพวกเขาก็ได้ปรัสเซียเข้ามาครอบครองสมใจอยาก อันแบร์แห่งปรัสเซียนะครับเป็นบุคคลแรกของตระกูลโฮเอินไซเลอร์ที่ได้เข้าไปปกครองปรัสเซียในปี 1525 ซึ่งเป็นช่วงที่นิกายลูเทอรัลเนี่ยกำลังเบ่งบานในที่สุด นะครับเขาหันมานับถือศาสนานิกายนี้ครับด้วยเหตุผลคือเขาต้องการที่จะยึดที่ดินของพระสันตะปาปาในบริเวณนั้นนะครับเป็นการถาวร ในการที่เขาอ้างว่าเขาเปลี่ยนนิกายจึงเขาไม่จำเป็นที่จะต้อง ทำตามพระศาสนาจักรนะครับแล้วก็สามารถที่จะปลดปล่อยดินแดนเหล่านั้นเนี่ยออกจากการครอบครองของพระศาสนาจักรได้ ซึ่งมันก็เป็นผลนะครับซึ่งมันก็ได้ผลจริงๆด้วย ซึ่งต่อมาเนี่ยนะครับตระกูลสายหลักซึ่งปกครองอยู่ที่บรันเดนบวร์กเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนมานับถือโปรเตสแตนต์ซึ่งมันสอดรับกันพอดีครับทำให้ดินแดนสองฝั่งนี้กลายเป็นรัฐเดียวกัน ซึ่งกลายเป็นฐานอำนาจใหญ่ทางการค้าและทางการเมืองของปรัสเซีย พวกเขานะครับกลายเป็นรัฐที่มีอำนาจอย่างมากนะครับโดยเฉพาะในยุคของฟรีดริกวิลเฮมซึ่งขึ้นมาดำรงตำแหน่งในปี 1640 ข้อได้เปรียบก็คือว่าในขณะที่รัฐเยอรมนีอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบาวาเรียนวูเทนแบร์กเนี่ยต้องเจอกับรัฐเยอรมนีแข็งๆด้วยกันนะครับแต่ดินแดนของปรัสเซียนั้นนะครับรายรอบไปด้วยเพื่อนบ้านที่อ่อนแอทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นลิทัวเนีย โปแลนด์ เดนมาร์ก สวีเดนนะครับเพราะฉะนั้นดินแดนเหล่านี้ครับไม่ใช่ศัตรูแล้วก็ไม่ได้ยากเย็นเลยถ้าเขาจะสร้างฐานอำนาจของเขาให้แข็งแกร่งโดยที่ไม่ต้องกังวลว่ามันจะมีรัฐไหนมารู้สึกแบบว่าไม่พอใจแล้วก็มาทำสงครามกับเขาเพราะว่ารัฐเพื่อนบ้านทั้งหลายล้วนแต่อ่อนแอทั้งสิ้นนะครับ เมื่อเกิดสงคราม 30 ปีขึ้นครับปรัสเซียกลายเป็นรัฐที่เข้มแข็งที่สุดนะครับแล้วก็ได้รับความเสียหายจากสงครามนี้น้อยที่สุดในที่สุดเขาก็เฉิดฉายในฐานะผู้นำรัฐเยอรมนี สงคราม 30 ปีนะครับก็คือสงครามศาสนาในเยอรมนีนะครับเป็นการรบกันระหว่างรัฐที่เป็นโปรเตสแตนต์กับรัฐที่เป็นคาทอลิกผลของสงครามนี้นะครับฝ่ายคาทอลิกเนี่ยค่อนข้างแพ้อย่างชัดเจนทำให้ฝ่ายโปรเตสแตนต์เนี่ยหลุดพ้นจากการอยู่ภายใต้อำนาจของฝั่งคาทอลิก แล้วก็หลุดพ้นจากการอยู่ใต้ร่มเงาของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ประเทศออสเตรียทำให้พวกเขามีโอกาสที่จะสร้างชาติของตัวเองขึ้นมา ปรัสเซียนะครับถือว่าโดดเด่นที่สุดแล้วก็มีพัฒนาการเด่นเร็วที่สุดนะครับทำให้ปรัสเซียเนี่ยมีการเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการผนวกรวมดินแดนอย่างมักเดนบวร์กและฮัลเลอร์นะครับซึ่งพอต่อมาเนี่ยในปี 1720 ปรัสเซียก็ยังไปชนะสวีเดนนะครับแล้วก็ยึดดินแดน พอเมอเรเนียเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของปรัสเซียนะครับทำให้ดินแดนนี้กลายมีแหล่งเพาะปลูกและเป็นแหล่งอาหารซึ่งสร้างรายได้จำนวนมหาศาลให้กับปรัสเซีย นะครับปรัสเซียเนี่ยกลายเป็นรัฐเยอรมันที่ครบเครื่องมากที่สุดนะครับแล้วก็ถีบตัวเองขึ้นจากรัฐราชรัฐธรรมดากลายเป็นราชอาณาจักรหรือประเทศปรัสเซียในที่สุดกลายเป็นรัฐแรกในเยอรมนีครับที่สถาปนาไปสถาปนาตัวเนี่ยขึ้นมาเป็นประเทศหรือราชอาณาจักรยกฐานะผู้ปกครองจากข้าผู้ปกครองรัฐกลายเป็นกษัตริย์ในที่สุดนะครับแล้วเขาก็ตั้งเบอร์ลินขึ้นเป็นเมืองหลวงหลักในขณะที่พอสดัมเป็นเมืองหลวงรอง ปรัสเซียนะครับเป็นรัฐเยอรมันรัฐแรกนะครับที่ปรับตัวเองให้ทันสมัยแล้วก็มีประสิทธิภาพอย่างมากนะครับตามสมัยนิยมก็คือ ตามสังคมยุคใหม่นะครับที่ก้าวหลุดพ้นจากยุคกลางปรัสเซียถือว่ามีความก้าวหน้าสูงสุดในบรรดารัฐยุโรปด้วยกันเองเช่นการปรับปรุงภาษีการปรับปรุงระบบคลังนะครับการปกครองของรัฐบาลปรัสเซียมีความเป็นสมัยใหม่มากเหมือนอังกฤษกับฝรั่งเศสเลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งการเชิญพวกโปรเตสแตนต์ซึ่งลี้ภัยทางการเมืองมาจากฝรั่งเศสนะครับเข้ามาทดแทนพลเมืองเยอรมนีที่ตายไปในสงคราม 30 ปีเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าปรัสเซียเนี่ยอุดมด้วยช่างฝีมือจำนวนมหาศาล สิ่งที่ก้าวหน้าที่สุดในปรัสเซียนะครับอย่างที่เคยพูดไปแล้วนั่นก็คือกิจการว่าด้วยทหารนั่นเองเพราะว่าในยุคนั้นนะครับแม้ว่ากองทัพของประเทศหลายๆประเทศจะมีความยิ่งใหญ่อยู่ก็ตามนะครับแต่กองทัพเหล่านั้นส่วนใหญ่เป็นทหารรับจ้างยังไม่ใช่ทหารของรัฐจริงๆก็คือส่วนใหญ่เป็นทหารเป็นกลุ่มกองทหารที่เขาจ้างเข้ามาทำหน้าที่ทหารซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็คือคนสวิตเซอร์แลนด์นั่นแหละครับเพราะสวิตเซอร์แลนด์มันไม่มีทรัพยากรอื่นนอกจากคนเขาก็เลยส่งคนออกครับอย่าง Swiss Guard ซึ่งเป็นกองทหารของ วาติกันก็เป็นคนสวิตเซอร์แลนด์นะครับถือว่าเป็นกองทหารรับจ้างทีนี้เนี่ยปรัสเซียมองว่าไอ้บรรดาทหารรับจ้างเหล่านี้มันไม่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพราะว่าทำเพื่อเงินไม่ได้มีความรักชาติบ้านเมืองแล้วก็ไม่ได้มีความสำนึกร่วมกันในดินแดนที่ตัวเองปกป้องหรือต่อสู้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามองว่าไม่สมควรที่จะใช้ ทหารรับจ้างอีกภายใต้การนำของพระเจ้าฟรีดริกวิลเฮล์มที่1ครับก็เลยตัดสินใจที่ทำการปฏิรูปทหารด้วยการสร้างกองทัพประจำการขึ้นโดยใช้ระบบการเกณฑ์ทหาร ครั้งแรกของโลกนะครับแล้วก็เป็นระบบเกณฑ์ทหารที่ใช้มาในทุกประเทศของโลกจนถึงปัจจุบันด้วยนะครับโดยทหารที่เข้ามานะครับจะได้รับการฝึกฝนมีเงินเดือนมีสวัสดิการทหารเหล่านี้จึงไม่ต้องกังวลเรื่องปากท้องครับและไม่ต้องกังวลว่าครอบครัวเขาจะอดอดอยากอยากเขามีเงินมีรายได้มีสวัสดิการที่จะดูแลครอบครัวเขาเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเต็มที่กับการทำหน้าที่ทหารทำให้กองทัพปรัสเซียกลายเป็นกองทัพที่เข้มแข็งที่สุดเท่าที่เคยมีมาในยุโรป กองทัพของพระเจ้าฟรีดริกวิลเฮล์มที่1นะครับสร้างชื่อได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดแล้วก็ได้ทรงได้รับยกย่องว่าเป็น Soldier King หรือว่ากษัตริย์เหล็กนะครับเพราะว่าทรงมีกลยุทธ์การรบแปลกๆใหม่ๆอยู่เสมอนะครับจนอาณาจักรอื่นๆเนี่ยพากันทำตาม กองทัพของพระองค์นะครับที่ถูกสร้างขึ้นนี่แหละมันคือกุญแจสำคัญที่ทำให้ปรัสเซียก้าวขึ้นมามีอำนาจแบบพรวดพราดแล้วก็มากพอที่จะเริ่มไปท้าชิงอำนาจกับประเทศอื่นๆในยุโรป ทายาทของฟรีดริกวิลเฮล์มที่1นะครับก็คือฟรีดริกที่2เติบโตมาแบบทหารครับทั้งๆที่เขาชอบศิลปะดนตรีและวรรณกรรม เขาทุกข์ใจกับการถูกเกลี้ยวคำให้การเป็นทหารแต่การเกี้ยวคำที่เขาเกลียดเนี่ยแหละครับมันกลายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและทำให้เขากลายเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของเยอรมนี เขาได้รับฉายาว่ามหาราชนะครับเป็นฟรีดริกมหาราชฟรีดริกที่2นะครับได้มีโอกาสแสดงแสงยานุภาพของกองทัพปรัสเซียนะครับด้วยการทำสงครามชิงดินแดนไซลีเซียมาจากออสเตรียทำให้จักรพรรดิมาเรียเทเรซาเนี่ยนะครับมาจักรพรรดินีมาเรียเทเรซานี่โกรธมากนะครับ แล้วก็ก่อสงคราม7ปีขึ้นในปี 1756 ซึ่งปรากฏว่าปรัสเซียเอาชนะออสเตรียได้ครับทั้งที่มีกำลังน้อยกว่าแล้วก็ถูกพันธมิตรของออสเตรียเนี่ยรุมโจมตีทุกด้าน ไซลีเซียนะครับเป็นดินแดนสำคัญที่ปรัสเซียต้องการมากเพราะว่านี่คือแหล่งเหมืองแร่ขนาดใหญ่ที่ปรัสเซียต้องการนะครับเพราะว่าปรัสเซียมีแต่พื้นที่เกษตรกรรมถ้าปรัสเซียจะดีดตัวเองขึ้นไปเทียบเทียมอย่างอังกฤษกับฝรั่งเศสได้ต้องมีพื้นที่อุตสาหกรรมและไซลีเซียคือพื้นที่นั้นที่จะทำอุตสาหกรรมเพื่อสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจให้พวกเขาได้การพื้นดินแดนบางส่วนของโปแลนด์นะครับทำให้ดินแดนปรัสเซียและบรันเดนบวร์กเชื่อมเข้าหากันและปรัสเซียก็กลายเป็นประเทศที่ใครๆก็ต้องเกรงขามครับ นอกจากเรื่องทหารแล้วนะครับฟริดริชที่ 2 ก็ตอบสนองความชอบของตัวเองด้วยการเป็นกษัตริย์ที่สนใจเรื่องวิชาความรู้ ปรัชญา วัฒนธรรม เขาสนใจงานการศึกษาครับ แล้วก็โดยเฉพาะวิทยาศาสตร์ เขาจัดตั้งสถาบันทางการศึกษาเยอะมาก รวมถึงสถาบันที่เกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์ ยุคนี้จึงถือว่าเป็นยุคเรืองปัญญาของเยอรมนีจริงๆนะครับ วัฒนธรรมเยอรมนีกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมยุโรปนะครับ กษัตริย์อังกฤษก็มาจากเยอรมนีในยุคนั้นก็คือกษัตริย์ราชวงศ์ฮันโนเวอร์นะครับทำให้ วัฒนธรรมของเยอรมนีเนี่ยกระจายคู่ไปกับวัฒนธรรมของอังกฤษ เขาปรับปรุงโครงสร้างกฎหมาย โครงสร้างพื้นฐานรัฐนะครับให้เสรีภาพกับทุกคน และเขาก็จะเป็นกษัตริย์ที่ตั้งรูปแบบของผู้นำในฐานะผู้ที่เป็นข้ารับใช้คนแรกของรัฐ ไม่แปลกใจนะครับ ถ้าเขาจะได้รับยกย่องให้เป็นกษัตริย์ที่ดีที่สุดของเยอรมนี ในขณะที่ปรัสเซียนะครับกลายเป็นราชอาณาจักรหลังสงคราม 30 ปี รัฐอื่นๆในเยอรมนีก็ไม่ได้หายตัวหายหน้าไปไหนนะครับ เขาเองก็พัฒนาไล่ตามปรัสเซียมาติดๆ เพียงแต่ว่าช้ากว่านะครับ แล้วก็มีอยู่ 3 ดินแดน 3 รัฐที่สามารถพัฒนาตัวเองกลายเป็นประเทศได้เหมือนกับปรัสเซียนั่นก็คือบาวาเรียน ซักเซิน แล้วก็วูเทนแบร์ก ในเวลานั้นนะครับ เยอรมนีกลายเป็นศูนย์กลางทางวิชาการและก็ความเจริญหลาย ๆ ด้านนะครับ โดยเฉพาะปรัชญาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์แม้กระทั่งศิลปะดนตรีวรรณกรรม เราเรียกยุคนี้ว่ายุคโรแมนติกหรือยุคโรแมนซ์นะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่เยอรมนีเฟื่องฟูมากและเยอรมนีก็กำลังหลงใหลได้ปลื้มกับความเป็นโรแมนติกของตัวเอง จนกระทั่งเขาถูกศัตรูตลอดกาลเข้าโจมตีครับ และศัตรูตลอดกาลที่เข้าโจมตีเขาก็คือฝรั่งเศสครับ ซึ่งฝรั่งเศสเป็นเพื่อนบ้านที่มาถึงจุดสูงสุดของเสรีภาพในปี 1789 เมื่อเกิดการปฏิวัติฝรั่งเศส หลังจากความวุ่นวายทั้งหลายทั้งปวงฝรั่งเศสก็มีผู้นำคนใหม่ที่ชื่อว่านโปเลียนโบนาปาร์ตครับ ความน่ากลัวของนโปเลียนทำไมยุโรปถึงกลัวนโปเลียน เวลาเราพูดถึงประวัติศาสตร์ยุโรปพอมาถึงสงครามนโปเลียนเนี่ยทุกคนล้วนแต่ต่อต้านนโปเลียน ทั้งที่นโปเลียนสถาปนาตัวเองเป็นจักรพรรดิเหมือนพวกเขานะครับ และมีสถานะทำตัวเป็นกษัตริย์เหมือนพวกเขาก็ตาม สิ่งที่พวกเขากลัวนโปเลียนไม่ใช่กองทัพครับ แล้วก็ไม่ใช่ตัวนโปเลียน แต่เป็นแนวคิดเสรีนิยมที่มันมากับนโปเลียน นโปเลียนเป็นตัวแทนของแนวคิดเหล่านี้ครับ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเผด็จการ ถึงเขาจะตั้งตัวเป็นกษัตริย์ แต่ดีๆนะฮะ ให้ฟังดีๆว่าเขาไม่ใช่กษัตริย์แห่งราชอาณาจักรฝรั่งเศส แต่เขาเป็นกษัตริย์แห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศส คือการเป็นกษัตริย์ของนโปเลียนค่อนข้างมีความซับซ้อนนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันมากับนโปเลียนก็คือเสรีนิยม และนโปเลียนก็เป็นสัญลักษณ์ของสิ่งเหล่านั้น การปฏิวัติฝรั่งเศสคือสัญลักษณ์ของการสร้างเสรีนิยมขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่บรรดากษัตริย์ยุโรปหวาดกลัว และไม่ต้องการให้เกิดขึ้นในประเทศของตัวเอง เพราะฉะนั้นเขาจึงทำยังไงก็ได้ที่จะต่อต้านนโปเลียน เพื่อไม่ให้คนในประเทศตัวเอง เห็นนโปเลียน เห็นคนฝรั่งเศสเป็นตัวอย่าง แล้วก็ลุกฮือขึ้นปฏิวัติในประเทศตัวเอง นี่คือเหตุผลที่เขากลัวนโปเลียนกันครับ กษัตริย์ยุโรปนะครับ โดยเฉพาะปรัสเซียได้เป็นตัวตั้งตัวตีในการต่อต้านนโปเลียน พวกเขาล้มเหลวนะครับ หลายครั้งหลายคราเพราะว่านโปเลียนเนี่ยแข็งแกร่งกว่ามาก แต่ว่า ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็ ก็สร้างความเสียหายกับเยอรมนีพอสมควรนะครับ เพราะว่าโปแลนด์เนี่ยนโปเลียนเนี่ยได้โอกาสแก้แค้นเพื่อนบ้านนะครับด้วยการยึดดินแดน เยอรมนีส่วนหนึ่งนะครับมาตั้งตัวในฐานะดินแดนลุ่มแม่น้ำไนแม่น้ำไรน์หรือว่าเวสต์ฟาเลียนมาตั้งเป็นอาณาจักรเวสต์ฟาเลียนนะครับแล้วก็นโปเลียนเนี่ยได้แต่งตั้งให้เจโรมนาโปนาปาร์ตน้องชายของเขาขึ้นไปเป็นกษัตริย์แห่งเวสต์ฟาเลียนในปี 1807 หลังจากนั้นนะครับนโปเลียนก็เผยแพร่แนวคิดหัวก้าวหน้าในดินแดนแถบนั้นนะครับยกเลิกระบบฟิวดัลยกเลิกอำนาจศาสนาให้เสรีภาพแล้วก็ให้สิทธิต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งแปลกใหม่ในทวีปยุโรป ปรัสเซียเนี่ยนะครับเขายังละไว้ในฐานะพันธมิตรของแม่น้ำของเวสต์ฟาเลียน และเขาก็เสนอให้ปรัสเซียกับเวสต์ฟาเลียนเนี่ยรวมกันในฐานะของสมาพันธรัฐแม่น้ำไนล์แม่น้ำไรน์นะครับ โดยที่ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามปรัสเซียต้องอยู่ภาย ถ้าเข้ารวมสมาพันธ์นี้ปรัสเซียก็ต้องยอมเท่ากับยอมอยู่ภายใต้อำนาจของฝรั่งเศสไปโดยปริยายนะครับ นอกจากนี้เขายังยกฐานะบาวาเรียนซักเซนและวูเทนแบร์กให้เทียบเท่ากับปรัสเซียเพื่อหวังว่าให้ดินแดนเหล่านี้แตกคอกันเองเพราะว่าสถานะเท่ากัน นะครับและแต่ว่านโปเลียนเนี่ยก็ได้ทำในการยกเลิกจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับแม้ว่าสุดท้ายนโปเลียนจะไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับแต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้ให้นั่นก็คือไฟในการรวมประเทศเยอรมนีนั่นเอง ภายหลังปัญหานโปเลียนสิ้นสุดลงครับก็มีการประชุมเวียนนาขึ้นในปี 1815 เพื่อจัดระเบียบยุโรปใหม่ โดยที่เขาต้องการให้ทุกอย่างเนี่ยกลับมาสู่สภาวะเดิมก่อนการปฏิวัติฝรั่งเศส ออสเตรียนะครับในฐานะเจ้าภาพก็มีแนวคิดที่จะฟื้นฟูจักรวรรดิโรมันศักดิ์สิทธิ์ขึ้นโดยแนะนำว่าให้มีการก่อตั้งสิ่งที่เรียกว่าสมาพันธรัฐเยอรมันขึ้น โดยออสเตรียจะเป็นหัวหน้าครับ แต่บรรดารัฐเยอรมันไม่เอาด้วย เพราะเขาไม่อยากอยู่ภายใต้ออสเตรียกับจักรวรรดิโรมันศักดิ์สิทธิ์แล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือดูเหมือนว่าออสเตรียกำลังจะรื้อฟื้นสิ่งเหล่านี้อีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าเยอรมนีกับออสเตรียจะเป็นเชื้อชาติเดียวกัน แล้วก็พูดภาษาเดียวกันนะครับ แต่ว่าเขาไม่เหมือนกันเลยและเขาต่างกันมาก คนเยอรมันเองก็ถูกพวกออสเตรียกดขี่มาโดยตลอด และเขาก็มองว่าออสเตรียไม่ใช่คนเยอรมัน เพราะออสเตรียเป็นคาทอลิก เยอรมันเป็นโปรเตสแตนต์ ดังนั้นเขาก็เลยถือว่าเขาไม่ใช่พวกเดียวกันครับ ความคิดในการรวมเป็นสมาพันธ์เนี่ยนะครับ เกิดจากการที่ว่าออสเตรียเนี่ยได้โอกาสตอนที่เกิดสงครามนโปเลียนทุกคนร่วมไม้ร่วมมือกัน ออสเตรียก็เลยเข้าใจผิดไปว่าเสร็จสงครามนี้เยอรมนีก็จะคงรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันกับออสเตรีย การรวมกันเป็นจักรวรรดิอีกครั้งหนึ่งก็คงง่ายยาก แต่ปรากฏว่าเปล่าเลยครับ เขารวมกันเพื่อต่อต้านนโปเลียน เมื่อสุดนโปเลียนเขาก็กลับไปเป็นศัตรูเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองว่าไม่เอาอ่ะ ไม่เอาด้วยดีกว่า ทีนี้เนี่ยไอ้บรรดารัฐเยอรมนีทั้งหลายเขาก็รู้สึกว่าเขายังไม่มีพลังมากพอที่จะไปต่อต้านออสเตรีย และใครล่ะที่จะเป็นคู่ต่อสู้สมน้ำสมเนื้อกับออสเตรีย แล้วทั้งหมดก็หันเข้าไปหาปรัสเซียครับ ปรัสเซียคือสถานที่คืออาณาจักรแห่งเดียวที่สมน้ำสมเนื้อกับออสเตรียมากที่สุด โดยเฉพาะตอนที่ฟรีดริกที่ 2 เหยียบหัวของออสเตรียแบบไม่เหลือซากเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่า นี่คือคู่ชกที่สมน้ำสมเนื้อ เพราะฉะนั้นครับ บรรดารัฐในเยอรมันไม่ว่าจะเป็นซักเซนบาวาเรียนวิทเทนแบร์กหรือแม้กระทั่ง รัฐระดับรองเช่นเฮอร์เซนบาเดนนะครับฮัมบวร์กหรือแฟรงก์เฟิร์ตก็ยกให้ปรัสเซียกลายเป็นผู้นำของพวกเขาเพื่อทำอะไรเพื่อคานอำนาจกับออสเตรียแล้วปรัสเซียก็กลายเป็นผู้นำของเยอรมนีไปโดยปริยายนั่นเองครับ ปรัสเซียเนี่ยนะครับได้แสดงตัวว่าเขาเนี่ยพร้อมที่จะเป็นผู้นำเยอรมนีเข้าไปสู่ยุคใหม่ในการโชว์วิสัยทัศน์ครับในการปรับปรุงโครงสร้างสังคมขนาดใหญ่โดยการก่อนหน้านี้เนี่ยปรัสเซียมีการปรับปรุงพื้นฐานค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับการปรับปรุงเพื่อสอดคล้องกับยุคสมัยเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการบริหารงานและเศรษฐกิจเรียกได้ว่าข้อสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากโดยเฉพาะยิ่งเมื่อเกิดการรุกรานของนโปเลียนทำให้เขาเห็นว่าการปกครองเขามีข้อบกพร่องเขาก็เลยต้องปรับปรุงใหม่สิ่งหนึ่งที่เขาเรียนรู้จากนโปเลียนก็คือการให้สามัญชนเข้ามามีส่วนร่วมในการปกครองผ่านระบบการคัดเลือกตามความสามารถแทนที่จะใช้การสืบสกุลในหมู่ชนชั้นสูงซึ่งมีความเสี่ยงสูงที่จะทำให้เกิดการปฏิวัติล้มล้างเหมือนกรณีในฝรั่งเศส บุคลากรเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นคนสำคัญมากและคนสำคัญที่เป็นแกนนำในการปฏิรูปการปกครองในยุคนี้ก็คือไฮริช ฟรีดริช คาร์ลและก็คาร์ล อัลกุสต์ ฟอน ฮันเดนแบร์กสองผู้นำในนะครับเป็นขุนนางชั้นผู้น้อยนะครับที่ฉายแววขึ้นมาแล้วมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีของปรัสเซีย การปฏิรูปนี้นะครับก็คือการเลิกการปิดกั้นของชนชั้นล่างให้เขาขึ้นมามีความสามารถแล้วก็ยกเลิกอภิสิทธิ์ของชนชั้นสูงนำมาสู่การระบบการแข่งขันที่เป็นธรรมยกเลิกฟิวดัลแบบถาวรแล้วก็เปลี่ยนทาสติดที่ดินกลายเป็นประชาชนที่มีความสามารถตามถนัดและให้พวกเขาทำหน้าที่อย่างที่ควรจะเป็นเพื่อพัฒนาและทำให้ปรัสเซียเนี่ยก้าวหน้าเป็นเหตุให้ปรัสเซียนะครับเป็นแหล่งดึงดูดผู้คนที่มีศักยภาพให้เข้ามาอยู่ที่นี่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับนอกจากนี้ยังมีการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับเพื่อให้เกิดการควบคุมอำนาจเบ็ดเสร็จแล้วก็ดึงดูดให้ประชากรทุกส่วนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมถึงกันมีการแต่งตั้งกระทรวงที่มีความหลากหลายมากขึ้นซึ่งเป็นต้นแบบระบบกระทรวงในปัจจุบันของโลกนี้ทุกประเทศเลยเกิดขึ้นจากปรัสเซียนะครับแล้วก็แตกแขนงระบบย่อยออกมาเรียกว่าระบบราชการ สภาองคมนตรีนะครับหรือที่ปรึกษากษัตริย์ก็เปิดขุนนางให้ขุนนางชั้นผู้น้อยหรือผู้มีวิสัยทัศน์เนี่ยเข้ามาอยู่ที่นี่เพื่อแนะนำกษัตริย์ในการทำหน้าที่ในการเป็นผู้บริหารประเทศ ฝ่ายทหารเองของปรัสเซียก็ไม่น้อยหน้าครับเพราะว่าปรัสเซียเนี่ยให้ความสำคัญกับทหารอย่างมากนะครับแล้วระบบของปรัสเซียอย่างที่ได้บายไปก่อนแล้วค่อนข้างมีระบบอย่างสูงนะครับโดยเฉพาะยิ่งเขาได้ผลิตบุคลากรอย่างที่พอสดัมเป็นสถาบันผลิตบุคลากรทางทหารที่มีคุณภาพสูงมากนะครับซึ่งบุคคลสำคัญคนหนึ่งที่ถูกผลิตออกจากพอสดัมก็คือคาร์ล ฟอน คลาวเซวิต ซึ่งเป็นผู้เขียนหนังสือ No War นะครับเป็นตำรา เขาเรียกว่าตำราสงครามระดับโลกเลยนะครับแล้วก็เขาก็ยังเป็นอาจารย์ซึ่งผลิตทหารชั้นเยี่ยมออกมาเป็นจำนวนมาก แม้ว่าปรัสเซียนะครับจะค่อนข้างให้เสรีภาพมากมายอยู่พอสมควร แต่การออกปากออกเสียง หรือการแสดงความเห็นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำในปรัสเซียนะครับ การกำหนดทิศทางนโยบายก็ยังเป็นเรื่องของคนชั้นสูงอยู่ดีนะครับ แล้วที่สำคัญกลุ่มปัญญาชนที่ต้องการเสรีภาพนี้ ก็ยังไม่ได้มีความเข้มแข็งเพราะว่ารัฐได้ตัดไฟแต่ต้นลมหรือตัดหน่อเชื้อไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่เอาเป็นว่าสิ่งหนึ่งที่มันเกิดร่วมกันครับ ไม่ว่าจะเป็นขุนนางชั้นสูง หรือสามัญชนชั้นล่างซึ่งต้องการจะมีบทบาทเหมือนกัน สิ่งที่เขามีร่วมกันในปรัสเซียก็คือ ความต้องการที่จะรวมชาติเยอรมัน โดยมีปรัสเซียเป็นแกนนำสูงสุดนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของราชอาณาจักรปรัสเซีย คือจริงๆแล้วผมสามารถเล่าต่อได้นะครับ แต่ผมอยากจะแบ่งเป็นตอนเป็นตอนให้เกิดการติดตามนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้คลิปเนี่ยมันยืดเยื้อมากเกินไปนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนก็บ่นมาเหมือนกันนะครับ ว่าคลิปผมเนี่ยมีเวลาค่อนข้างยาวนะครับ บางที 20 นาที 30 นาที ก็ พยายามที่จะทำให้เนื้อหามันกระชับที่สุดนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็มองว่าการเรียนประวัติศาสตร์มันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับ ประวัติศาสตร์เป็นวิชาด้านวิทยาศาสตร์นะครับ มันต้องมีเรื่องของเหตุและผล มีข้อสันนิษฐาน มีข้อพิสูจน์นะครับ แล้วก็มีเหตุมีผล เพราะว่าเหตุการณ์บนโลกใบนี้มันไม่เกิดขึ้นลอยๆ ไม่ได้มีว่าอยู่ๆใครขึ้นมาแล้วฉันก็คิดขึ้นมาเองได้ มันมีเหตุการณ์นำมาก่อนครับ ซึ่งเป็นต้นเหตุและเป็นสาเหตุ รวมถึงผลที่มันเกิดขึ้น วิชานี้เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ และผมก็อยากทำให้มันเป็นวิทยาศาสตร์มากที่สุด เพื่อหลุดพ้นจากกรอบเดิมๆว่าประวัติศาสตร์เป็นเรื่องของ คนโบราณที่โง่งมงายไม่ใช่นะครับ มันเป็นวิทยาศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์ได้ และมันก็พิสูจน์ได้จริงๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในตอนเยอรมนีซึ่งยังจะมีต่อนะครับ และแน่นอนว่าผมจะไม่จบแค่เรื่องของจักรวรรดิเยอรมนีหรือยุคเยอรมนีที่มีกษัตริย์เท่านั้น เพราะไหนๆก็พูดแล้วครับ ยาวเลยแล้วกัน ไปจนถึงยุคนาซี แล้วก็ยุค 2 เยอรมนี ยุคสงครามเย็นเลยดีกว่านะครับ เรียกว่าลากยาวของเรื่องเยอรมนีให้ครบจบในที่เดียวนะครับสำหรับตอนนี้ก็จบลงแล้ว แล้วตอนถัดไปเรายังมีตอนต่อๆไปนั้นอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ